มันหายากมากเลยนะ
สวัสดีครับ มื้อนี้มาเจริญทองมาพ้อขาใหญ่ครับ
น้ำลำไยขนาดเนี้ยมันหายากมากเลยนะ
นี่คือขาใหญ่
แล้วแก
วัดศรีเพชรวัดศรี
อย่าพูดดิเดี๋ยวก็ตามตีอีกผมว่าสู้ไม่ไหวนะ
มาจาก ขาใหญ่ด้วย
ถามหาไอ้เพชรศรีเนี่ยตามตีเลยนะ
โอ้โห
ไม่รู้มันทำที่อะไรใคร แค่
โอ้
ชื่อคล้ายๆกันหรือเปล่าเพชรยังไม่รู้เลย
อย่าเฮ็ดข่อยเด้อที่โจนข่อย
โอ้ ถามหาไอ้เพชรศรีเพชรอ๋อผมเป็นเพชร อัศการครับไม่ใช่เพชรวัดศรีครับ
โอ้โอ้โอ้โห
นี่รู้เรื่องเลยนะ
บอกเขาด้วยตึกไหน
บ่ธรรมดาครับเพิ่นนี่
บอกอีกตึกแรกรู้เรื่องเลย
เออ เออ
เขาจะมาถูก
เอาละ เขาเป็นพวกไม่เกี่ยว ใช่ป่ะเขาพวกพี่ใช่ป่ะ อ้าว
ไม่เกี่ยวกับกูเหี้ย
เกี่ยวไม่เกี่ยว
<laughs>
ก็คุยไปพี่
อืม
ซีเรียสถ้าผมซีเรียสถามเลย ก็ตายกับตายที่ตาย ยายบอกว่าโอ้โหก็อยากตายจังเลยเนาะ อยากกินอะไรก็ให้กินนะอยากกินแดกอะไรก็ให้แดกยังอยากตายอีก <laughs> ไม่เพชรรำคาญ
นี่คือโกเพชรใช่ไหมครับโกเพชรใช่ไหมครับ
พูดเยอะโกเพชรครับโกเพชร
อ๋อโกเพชร
เป็นโกเพชรที่แบบว่าไม่ใช่นักเลงครับว่านักเลงสู้ใครไม่ได้แต่ถ้าว่ากวนตีนเนี่ยจะมีบ้าง
อา อืม อืม
เล็กน้อยถึงปานกลางและหนักมาก ในบางครั้ง
แล้วแต่ลมทะเล <laughs> มีคลื่นเล็กน้อย
<laughs> ผมไม่ได้นักเลงครับ <laughs> ผมแค่กวนตีนเล็กน้อยถึงปานกลางและหนักบ้างในบางครั้งนะประมาณนั้นนะ
โอ้โฮ โอ้โฮ อื้อฮือ ว่าไงเฮียเรา กลับบ้านเนาะ
เพราะ
ตีไก่
ฉันไม่กิน
มีตีไก่ไหมสั่งตีไก่
เอาตั้งนี่พี่กินอะไรเขาบอกมาสิพี่ถามไปก็จับ ได้ก็ได้ที่ไม่ ตังค์
ถ้าไม่ตีไก่ก็เอา
ไก่ ก็ได้ใช่ไหม
อ้าว ใช้ระดับโกเพชรไปซื้อข้าว <laughs> เฮียหมู เฮียหมูใช้นักเลงไปซื้อข้าวนี่กล้ามากเลย
แล้วเรื่องใหญ่
<laughs> ขาโจ
เป็นภาษีไง
ครับเพชรวัดศรี
เดี๋ยวสักพักจะให้มันไปซื้อของแถวเมงจ่ายเลย
เพชรวัดศรี อันนี้คือสถานที่ของเรานะ บ่ได้โฆษณาแล้วเนาะ
ครับ สวัสดีครับ
อ๋อสวัสดีครับ <chuckles> ครับ
ดูหน่อยดูหน่อยนะ อันตรายได้นี่
<laughs> อันตรายอันตราย <chuckles>
อันตราย ถ้าที่อื่นถ้าเล่นไฮโลนะอย่าไปยักนะโดนไฟไหม้เลยนะ
เออ
โดนไฟไหม้มือเล่นไฟก็เหมือนกันอย่าไปยัก
<laughs> เออเออเออ
โดน
<laughs>
<laughs> ไฟไงไฟห้ามยัก
ไฟ
เออห้ามยักครับ
ไฟดูไฟเนี่ย
ห้ามยักห้ามยั โกเพชร โกเพชร
โกเพชรวัดศรี
โอ้โห ไม่ธรรมดา
ไปตามหามัน แล้วอย่าบอกว่ามันอยู่ตึกข้างหน้าด้วยนะ ตึกกวนส้นตีนด้วยนะ ตึกหน้า
เออ
ตึกอะไรวะ
ตึก 11 เนี่ย อาคาร 11 เนี่ย
ตึก 11
ตีน
พูดเพราะนี่กูลงยูทูบนะเนี่ย ทั่วโลกเลยนะเนี่ย
ตึก 11 ต้องกวนส้นตีนด้วยนะ จะบอกให้มีเซเว่นด้วย
โอ้ กูไม่ถ่ายแล้วมึง